หนึ่งตัวยัดได้ยัดวันนี้ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับตัวหน้าช่องของเราครับเชฟฟิลด์เวนเดย์กับลีดส์ยูไนเต็ดครับผมให้ยืนกำแพงที่ครึ่งแรก 1 ช่วงตัวยกกันไปครับแต่เมื่อวานนี้ครับบอลสดในกลุ่มของเราครับผมคนเดียวดูแล 15 คู่ครับเข้าไปทั้งหมดเนี่ย10 คู่ หลุดไปแค่ 5 คู่เท่านั้นครับสดชื่นกันไปครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆท่านใดในกำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่ครบเครื่องแบบนี้มีทั้งบอลสดสูงแรกแม่นๆต่อรางวัลช่วยกันสวยๆครับใต้คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านครับกดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์กดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลครับยังคงน่าสนใจหลายคู่เหมือนเดิมครับแต่ตัวหน้าช่องของเราครับจะมีแค่ตัวเดียวนั้นที่เราจะคัดสรรมาให้กับพี่ๆครับโดยเฉพาะฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับจะเปิดสนามต้อนรับเยือนของด้านเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ลงเตะเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีตามเวลาบ้านเราครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับมีโอกาสพลิกโลกแซงทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้เข้าป้ายได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับขุนกำลังยิงต่อเนื่องมีโอกาสชนะได้ทุกเกมที่เหลืออยู่ครับแต้มห่างลิเวอร์พูลแค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะในวันนี้ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานของดาวิดรายาครับนายทวารตัวยืนที่มีเงื่อนไขห้ามลงพบกับต้นสังกัดแม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเช่นเดียวกับด้านยีเลนทิมเบอร์ครับซึ่งบาดเจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวครับตัวหลักยังอยู่กันครบครับสำหรับด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลส่วนผู้มาเยือนอย่างด้านเบรนท์ฟอร์ดครับที่มาตรฐานเป็นทีมรองอยู่แล้วครับสำหรับเกมนี้ฟอร์มในช่วงหลังเองก็ยังน่าเป็นห่วงครับด้วยการปาชัยไปแล้ว3จาก4เกมท้ายสุดแบบไม่ชนะใครเลยครับจริงอยู่ที่การเผชิญหน้าในหนแรกเนี่ยจะจบวิววิวไปแค่1-0เท่านั้นอย่างไรก็ดีครับกับสถานการณ์ลุ้นแชมป์และความมั่นใจของเจ้าบ้านที่กำลังเหี้ยมเข้าเส้นครับบอกเลยว่าเตรียมเละเทะแน่นอนสำหรับเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนนี้ครับส่วนหนึ่งตัวยัดได้ยัดวันนี้ครับให้พี่ๆเนี่ยยืนหน้าบ้านอาร์เซนอลวัด 2 ประตูไปเลยครับสบายตัวอย่างแน่นอนครับสำหรับพี่ๆใดนะครับที่สดชื่นกันนะครับอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับมารับเพิ่มเติมที่กลุ่มครอบครัวของเราได้เลยนะครับยินดีต้อนรับพี่ทุกท่านและนี่ก็คือกลุ่มครอบครัวของเราครับ8กลุ่ม8ครอบครัวครับสมาชิกมากกว่า 2,000 ท่านแล้วไว้เจอกันในกลุ่มครอบครัวคลิปนี้สวัสดีครับ